ไข่หมึกครับ กินไปเลยครับไม่ต้องกลัวอ้วน สวัสดีครับทุกคนกินกับกี้อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินครับทุกคนครับวันนี้ไข่หมึกทอดครับหนึ่งกิโลเลยนะครับผมได้มาจากตลาดนาเกลือเนื่องจากไปแล้วก็ซื้อมาเยอะเลยนะครับวันนี้ก็เลยบอกว่าทุกคนชอบให้กี้กินอาหารทะเลก็จัดยาวๆรัวๆกันมาหลายคลิปเลยนะครับทุกคนอ่าเดี๋ยวเรามากินแซ่บๆไปด้วยกันกับน้ำจิ้มซีฟู้ดของเราเหมือนเดิมครับผมแล้วก็ผักต่างๆนานานะครับโอ้ทุกคนมันน่ากินมากแต่ไอตัวไข่หมึกเนี่ยจริงๆแล้วพวกทั้งคอเลสเตอรอลทั้งแป้งจริงๆเขาเยอะมากเลยนะครับกี้ก็เลยได้ตัวผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งมาครับทุกคนวันนี้นะฮะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของ Adella Please ตัวนี้ครับเขาจะช่วยในเรื่องของการ block and burn นะครับผมโอ้โหทุกคนเปิดมา packaging คือสวยมากนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดออกนะครับทุกคนมันสะดวกตรงที่ว่ามันเป็นเม็ดนะครับสามารถแกะนะครับผมแล้วก็ทานได้เลยนะครับอย่างมื้อหนักๆของกี้อย่างเงี้ยครับมันก็เปลี่ยนเป็นมื้อเบาๆได้นะครับกี้กินสองเม็ดเลยนะครับแต่ปกติก็คือกินแค่เม็ดเดียวก็พอนะครับแต่ว่าดูสิเรากินหนักขนาดนี้นะฮะอืม สบายใจหายห่วงแล้วครับเพราะว่าเรามีตัวช่วยในการ block and burn ของเราแล้วนะครับเขาเป็นสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนะครับตัวนี้ครับเขาทำมาจากถั่วขาวช่วยในการบล็อกแป้งลดการดูดซึมแป้งดักไขมันส่วนเกินนะครับสารสกัดจากกระบองเพชรครับมีไฟเบอร์สูงสามารถลดความอยากอาหารได้นะครับสารสกัดจากชาเขียวนวัตกรรมจากอเมริกาครับช่วยในการเผาผลาญพลังงานนะครับผม burn ไขมันได้ดีเพียงขยับเล็กน้อยนะครับราสเบอร์รี่ช่วยในการเร่งการเผาผลาญนะครับแล้วก็ยังมีวิตามินซีช่วยระบบต่างๆของร่างกายนะครับต่อต้านอนุมูลอิสระด้วยนะครับมี green coffee bean ครับช่วยลดระดับไขมันไม่ดี ดี แอล ดี นะครับลดระดับไขมันในเลือดนะครับและธาตุโครเมียมมีส่วนเร่งเผาผลาญไขมันในร่างกายไปเพิ่มมวลกล้ามเนื้อและยังมี peach powder ช่วยเรื่องผิวพรรณเพราะการลดน้ำหนักอาจจะทำให้ดูโทรมไม่สดใสได้นะครับตัวนี้จะช่วยเพิ่มความชุ่มชื่นให้กับผิวของเราได้นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากทานนะครับเดี๋ยวกี้ให้ช่องทางในการติดต่อไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนเออเราก็ต้องมีตัวช่วยนะทุกคนในเมื่อเรากินเยอะขนาดนี้ครับ <laughs> ถึงแม้ว่ากี้จะเป็นคนออกกำลังกายวิ่งอะไรอย่างเงี้ยอยู่ประจำนี่ก็ใส่เสื้อวิ่งมานะแต่ว่าจริงๆอ่ะมันก็อาจจะมันไม่เพียงพอเพราะว่ากี้ครับกินโอเวอร์ของคนปกติไปค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามากินกันเลยครับทุกคนโอ้วันนี้ไข่หมึกแบบว่าชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับทุกคนอืมขอลองท้องก่อนเลยนะกัน อืม นุ่มนิ่มดีมาก ไม่ต้องรอไปงานวัดนะครับ <laughs> ทอดกินเองเลย ไม่แพงด้วยนะทุกคนเวลาทอดกินเองอ่ะ อืม อร่อยมาก มันนุ่มนิ่มอ่ะทุกคน แล้วมันเป็นไข่หมึกล้วนๆเนี่ย อืม ไข่หมึกทอดครับ อือหือ จิ้มซีฟู้ดแบบแซ่บๆ มันอร่อยด้วยตัวไข่หมึกของเขาอยู่แล้วครับ ไข่หมึกวันนี้ซื้อมาแบบว่า กิโลหนึ่งน่าจะประมาณจำไม่ได้อะตอนที่ซื้อ ร้อยกว่าบาทเกือบสองร้อยเองทุกคน ที่ชอบกินแบบว่า เศษๆของมันที่มันแบบว่ามีความแบบว่า ติดกระทะไม่ไหม้นิดนึง อร่อยมันหอม อะไรที่ขึ้นชื่อว่าหมึกเนี่ยกินกับผักชีแตงกวานี่เข้ากันเนาะทุกคนเนาะ เวลาไปซื้อตามงานวัดตามตลาดนัดนี่แพงมากไข่หมึก กินไปเลยครับไม่ต้องกลัวอ้วนเรามีตัวช่วย block and burn ละ แน่นๆครับจุกๆไปเลยไข่หมึก ช่วยทำให้เราแบบว่าไม่หิวจุกจิกด้วยนะทุกคนระหว่างวันอะไรเงี้ยครับ <laughs> ดูสิว่ามันมาทั้งตัวทั้งอย่างเงี้ยเลยทุกคนปกตินะไปเจอเนี่ยหั่นแล้วหั่นอีกหั่นแล้วหั่นอีกแล้วมีแต่แป้งด้วยบางทีอ่ะ อืม กับสะระแหน่เข้ากันนะทุกคน แต่ไข่หมึกเนี่ยกินเยอะมากก็ไม่ดีทุกคนมันคอเลสเตอรอลมันค่อนข้างสูง อืมพวกหมึกทุกอย่างแหละ อืม มันแน่นไง ต้องซดน้ำจิ้ม <laughs> ใหญ่ๆจริงๆทุกคน อืม เข้มข้นมาก <laughs> ใส่เครื่องแบบจัดหนักจัดเต็ม อืม ไข่หมึกครับ กินไปเลยครับไม่ต้องกลัวอ้วน อืม อืม <laughs> ยิ่งกินตัวนี้นะควบคู่กับการออกกำลังกายกี้รู้สึกว่าเวลากี้ไปแบบไปวิ่งไปฟิตเนสอย่างเงี้ยครับมันจะช่วยในการเผาผลาญได้ดีมากๆเลยครับแค่ขยับมันก็รู้สึกว่า เหงื่อมันออกเยอะขึ้นนะครับมันมีการเผาผลาญข้างในอืมดีนะทุกคนจริงๆ เนี่ยเพราะว่าหลายคนถามมาว่ากินยังไงไม่อ้วนนะครับ เราก็ต้องมีการแบบว่าทั้งดีท็อกออกทั้งแบบ block and burn แป้งด้วยนะฮะ อยู่ดีก็อิ่มทุกคน อิ่มก็พอเนาะ <laughs> อย่าฝืนเพราะมันเป็นปลาหมึกอ่ะ พวกคอเลสเตอรอลไขมันเนี่ยมันก็เยอะ แต่ก็กินมาเยอะละเกือบครึ่งโลละ <laughs> เหลืออยู่นิดเดียวเอง โอเคครับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะครับไข่หมึกทอดวันนี้นะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะทานแบบ block and burn นะครับทานได้ไม่ต้องกลัวอ้วนนะครับมื้อใหญ่ๆนะครับก็สามารถที่จะแบบว่าเปลี่ยนเป็นมื้อเล็กๆได้นะครับด้วยการทานตัวนี้เลยนะครับผมทุกคนเป็นตัวที่เป็น block and burn นะครับถ้าเกิดว่าใครอยากทานเดี๋ยวกี้ให้ช่องทางในการติดต่ออีกหนึ่งครั้งไว้ตรงนี้เลยนะครับทุกคนอ่ะไปหามาทานกันครับเราจะได้แบบว่าไม่ต้องกังวลแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเร่งการเผาผลาญต่างๆด้วยและที่สำคัญสารสกัดจากธรรมชาติด้วยนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะครับวันนี้ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แชร์ให้เพื่อนดูกันเยอะๆนะครับทุกคนกินแซ่บกินนัวไปด้วยกันครับทุกคนกินกับกี้ อร่อยทุกอย่างเพราะไม่อร่อยเราไม่กินสวัสดีครับทุกคนบ๊ายบาย